สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง No Story นะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ อยู่ในหน้าเกมของ Dead Rails อีกแล้วทุกคนนะฮะก็อยู่ในอาชีพคาวบอยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำบั๊กม้าบินกันนะครับ ก็ อ่ะบั๊กนี้นะครับใช้อาชีพคาวบอยก็ง่ายที่สุดแล้วนะครับ มาเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าทุกคนนะฮะเอาละฮะเมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับ อาชีพคาวบอยก็จะมีกล่อง cart 1ใบตั้งอยู่แบบนี้เลยนะครับเปิดออกมา เราก็ได้ม้ามา1โตนะฮะเก็บลูกกระสุนมาด้วยนะครับ นี่ อ่ะทิ้งพวกผุๆไป อ่ะมาทุกคนบั๊กนี้นะครับ ก็เป็นบั๊กใหม่ล่าสุดใช่ไหม หลังจากที่เขาแก้แล้วนะครับ ปกติคือแบบจะกดคลิกที่ตัวม้าแล้วก็กระโดดขึ้นไปนั่งได้ใช่ไหมครับ เนี่ยแต่ทีเนี้ยมันแก้แล้วนะครับ ทีมงานเขาแก้แล้วก็เลยแบบว่าขึ้นไปนั่งไม่ได้แล้วเว้ยทุกคน <laughs> อ่ะแต่ก็ไม่เกินความพยายามนะครับของพวกเรา สตรีมเมอร์ทั้งหลายนะครับ ก็ยังพยายามทำกันอยู่นะครับ ก็อ่ะและนี่คือสิ่งที่ได้นะครับ เราจะต้อง ขึ้นไปบนหลังม้าพร้อมกับการกดคลิกนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ 3 2 1ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไงทุกคนนะฮะ มันขึ้นเป็นขาวๆแบบนี้แล้วนะครับ มันขึ้นเป็นขาวๆแบบนี้แล้วเห็นไหม โชคดีที่เราได้ม้าตัวสีดำนะ มันก็เลยแบบเห็นกรอบขาวๆง่ายขึ้นนะฮะ เห็นไหม เนี่ยกรอบขาวๆนะครับอ่ะต่อมานะครับ กดปุ่มเมนูถ้าใครเล่นบนคอมนะครับ เล่นบน PC ก็กด ESC นั่นเอง ปั๊บ เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราเนี่ย ปล่อยคลิกแล้วก็เอาออกได้นะฮะ เอาออกได้ แล้วก็กดคลิก1ทีเห็นไหม แต่อย่าเพิ่งกดคลิกใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะ จากนั้นนะฮะ กดปืน ปืนเราอยู่เลข2ใช่ไหมอ่ะ กดปืนปั๊บ พอปืนเราขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดคลิก1ครั้งนะครับ แต่คลิกครั้งนี้ห้ามปล่อยเด็ดขาดนะฮะ คลิกครั้งนี้ห้ามปล่อยก็คือกดคลิกแล้วก็คือคลิกค้างไปเลย แล้วก็รีบเก็บปืนนะครับ คลิกค้างแล้วก็เก็บปืน คลิกค้างกดเลข2นะครับ ก็คือแบบรีบทำนะครับทำให้เร็วทำให้ไว ถ้าทำได้ม้าบินได้แน่นอน <laughs> อ่ะ เอานะ 3 2 1 โป้ง เป็นไงทุกคน มันบินแล้วฮะ มันบินแล้ว <laughs> ง่ายมากนะครับ ทริคนี้นะครับ ก็คือแบบว่าเมื่อเช้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ข้างล่างมีไอ้นี่ไหม ไม่มีนะ อู้มันยิง ก็คือทริคนี้นะครับ เมื่อเช้านะครับ เมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าวันที่8ใช่ไหม ช่วงเช้าๆ เห็น สตรีมเมอร์นะครับ ของช่องต่างประเทศเขาแบบ สอนวิธีทำใช่ไหม ก็พยายามทำอยู่หลายรอบมากนะครับ ก็ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ พอตกดึกมาเนี่ยตี 4ตื่นซะงั้นนะฮะ ท้องเสีย ไปเห็นช่องพี่แท้งนะฮะ เขาสอนทำพอดีก็เลยแบบเอาละวะลองทำใหม่วะลองทำใหม่ นะฮะปรากฏว่าทำได้แล้วเว้ยทุกคนนะฮะก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนนะฮะความสำเร็จอยู่ที่นั่นในที่สุดเราก็ทำให้ม้ามันบินได้แล้วนะฮะ ฮะแต่ก็เซียนหรือยังไม่รู้นะเดี๋ยวลองหายูนิคอร์นก่อนเนี่ยก็คือมันบังคับได้นะทุกคนมันบังคับได้นะครับถ้าเป็นม้าที่แบบว่าตุยไปแล้วนะครับมันจะบังคับไม่ได้นะครับ มันบินได้เหมือนกันแต่ว่ามันบังคับไม่ได้นั่นเองนะฮะการขึ้นหลังม้าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องกระโดดนะครับเอาหน้าไถไปที่อานก็ได้นะครับแล้วก็กดคลิกกะจังหวะดีๆเฮ้ยตัวนั้นอะไร อะไร เหมือนจะยูนิคอร์นแต่ก็ไม่ใช่นะครับอ่ะ เดี๋ยวลากนางเข้ามาใกล้ๆป้อมแล้วกัน landing ก่อน landing อีไปไกล landing แบบว่า สวยงามนะครับยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย ไม่ใช่ยูนิคอร์นว่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนแล้วกันตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองทำครั้งที่2นะครับดูดีว่า เราอุ้ยม้าตัวนี้น่าจะไม่รอดนะถ้าโดนอีกนัดนึงน่าจะไม่รอดนะฮะไม่เชื่อลองดู เห็นไหมไม่รอด อ่ะ โชคดีที่เรามีม้าสำรอง นี่ฮะม้าแต่ว่าแต่ม้าตัวนี้ตัวสีขาว แต่ก็ไม่เป็นไร นะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยว ขึ้นม้า หันหน้ามาทางนี้นะฮะ อ่ะเอาหน้าชนแบบนี้ได้เลยนะครับเอาหน้าชนแล้วก็กะระยะดีๆ3 2 1ชน ไอ้นี้ไม่ติดนะครับเอาใหม่3 2 1ขึ้น ไม่ติด อึ๊บ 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 เดี๋ยวทำไมไม่ติดล่ะ อึ๊บ อึ๊บ ไม่ติด เมื่อกี้ฟุกเหรอ ไม่ติดอีกอะ ไม่ติดนะครับเดี๋ยวเอาหน้าชนไปเลยไม่ต้องกระโดดนะครับ ติดแล้วทุกคนนะครับก็คือเอาหน้าชนไปเลยไม่ต้องกระโดดนะครับ อ่ะต่อไปนะฮะกดปุ่มเมนูปั๊บ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับปล่อยเมาส์เสร็จปุ๊บกดคลิกข้างนอกหนึ่งครั้งปั๊บ เห็นไหมกรอบสีขาวยังอยู่นะครับจากนั้นหยิบปืนขึ้นมา แล้วก็ยิงหนึ่งครั้งหรือว่ายิงหนึ่งนัดนั่นเองแต่ว่าเป็นการยิงค้างแล้วก็รีบกดเก็บปืนนะฮะ3 2 1ยิงค้างกดเก็บนี่เป็นไง เอาเรื่องเกินพี่ชายในเจล นะฮะ ง่ายๆนะครับความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> ก็คือ รอบเนี้ยมาอัดรอบที่2แล้วนะครับ คือรอบแรกพยายามทำอยู่ครึ่งชั่วโมงทำไม่ได้นะครับ จนแบบท้อไปแล้วนะฮะทีนี้เรากลับมาทำใหม่ก็โอ้โหเรียบร้อยพี่ชายนายเจลทำได้ว่ะทุกคนเฮ้ย ซอมบี้มันตกมาจากฟ้าว่ะ เดี๋ยวนะนี่ฮะมันบังคับได้เห็นไหม เราบังคับให้ลงไปใกล้ๆรางก็ได้นะทุกคน เป็นไง มีคาร์บอยมีคาร์บอยแต่ก็ ไม่มียูนิคอร์นถ้าจับยูนิคอร์นบินได้น่าจะเท่กว่านี้นะครับ เนี่ยมันบังคับได้เห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องกดเดินหน้าเลยนะ นี่เราไม่จำเป็นต้องกดเดินหน้าแล้วคือหันซ้ายก็ไปซ้ายหันขวาก็ไปขวานะครับ เนี่ยหันขวาปุ๊บมันก็ไปขวาหันซ้ายมันก็ไปซ้ายนะฮะเห็นไหมง่ายๆครับ เนี่ยใครที่แบบว่ากำลังทำ quest ห้ามขับรถไฟนะทางเลือกนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะฮะ เป็นไง ทางเลือกนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับถึงไวด้วยนะครับม้าบิน <laughs> ถือว่าเราจบหลักสูตรคาวบอยที่แท้ทรูแล้วนะทุกคน เนาะเราจบหลักสูตรคาวบอยที่แท้ทรูแล้วนะ คาวบอยที่จบหลักสูตรมานะครับคือเขาต้องบินได้ด้วยนะฮะ <laughs> คาวบอยคนไหนที่แบบว่ายังบินไม่ได้นะครับก็คือยังไม่จบหลักสูตรนะฮะยังไม่มีแบบว่าตาสัญลักษณ์พลล่มนะฮะติดอยู่ที่บ่านั่นเองทุกคน <laughs> สภาพไปเรื่อยแล้วจังหวะนี้นะฮะ อ่ะ สนุกเขาแหละนะฮะรู้แหละนะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นไหนๆนี่ก็บินมาเจอประมาณ 20,000 เมตรแล้วปะ อ่ะ ประมาณนี้ไหมทุกคน สำหรับการทำม้าบินแต่ว่าตอนนี้มันมืดอยู่นะหาคือเฮ้ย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  โดนยิงเหรอ ใครยิงฉัน โดนยิงโดนยิงโดนยิง โดนยิงโดนยิง คาวบอยอยู่ข้างหลัง เดี๋ยว มียูนิคอร์นไหม ฉันอยากได้ยูนิคอร์น เป็นไง bye bye นะฮะ เดี๋ยวขอหายูนิคอร์นก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ เมื่อเราอยู่ที่สูง สิ่งที่จะทำร้ายเราได้ก็คือ ลูกกระสุนของพวกคาวบอยนั่นเองทุกคน เป็นไง บินขึ้นสูงๆนะฮะ ไหนว่ายูนิคอร์นจะเจอไหมนี่ นี่ม้าขาวอยู่ข้างหน้า แต่หางมันเป็นสีดำว่ะทุกคน หางเป็นสีดำ ไม่ลงหางมันเป็นสีดำนะครับ มันต้องหายูนิคอร์นที่ อยู่หลังคาวบอยอู้นั่นไงหมู่บ้าน นี่แวะเก็บแบงค์แดงหน่อยละกัน เราเจอหมู่บ้านสตอริงนะฮะ ลง landing นี่เป็นไง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บใบแดงหน่อย ปั๊บ เป็นไงเดี๋ยวแต่ตูดกระโดดขึ้นไปดิ ได้ไหม เฮ้ย มันเข้าไปลึกเกิน อันนี้ไม่ได้ อ่าฮะ เข้าไปได้ไหม อันนี้มันเข้าไปลึกเกินนะฮะ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะ น่าจะประมาณนี้ ได้ปะ โอเค เข้ามาแล้ว <laughs> หวานเจี๊ยบ อ่ะ เก็บใบแดง เก็บบอลก่อน น้ำมันงูด้วย เอามา เก็บม้า แล้วก็ ส่งม้าออกไปข้างนอก เป็นไงทุกคน โอ้โห ราชาบั๊กนะฮะ จังหวะนี้ เดี๋ยว ลองทำดูสิ เราจะฟุกอีกไหม 3 2 1 ปึ๊บ ไม่ติดนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาหน้าถ่ายไปเลยนะฮะ ปึ๊บ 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 ไม่ติด ทำให้มันติดก่อนมืดนะ ไม่งั้นอันตรายนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ติดว่ะทุกคน ปึ๊บ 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 โอ้ ไม่ติดอีกอะ เอาหน้าไถ ปึ๊บ ปึ๊บ ติดแล้วนะฮะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น กดเมนู ปึ๊บ กดคลิกออกหนึ่งครั้ง ปั๊บ แล้วก็ หยิบแส้ขึ้นมา ปั๊บ กดยิงค้าง แล้วกดเก็บแส้ ยิง เป็นไง โอเค เราเริ่มเซียนละ เราเริ่มเซียนละ แต่ว่าน่าจะหายูนิคอร์นไม่เจอนะฮะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน สำหรับการทำบั๊กม้าบินแบบไม่ต้องกระโดดนะฮะ เอาหน้าชนไปเลยทุกคน เอาหน้าชนไปเลยครับ ไถชนไปเลย แล้วก็ กดคลิก กะจังหวะดีๆ กดคลิกในจังหวะที่ตัวเราเนี่ย กระโดดขึ้นอานม้านั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอสัก 20 ไลค์แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Noob Story มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ มันบังคับไม่ได้ทุกคน <laughs> บังคับยากมากนะครับ โอ้เวียนหัว เวียนหัว เวียนหัว ลงดีกว่า ลงดีกว่า อ่ะ ไปจริงๆแล้ว <laughs> อ่ะ เนี่ยฮะ ม้าตุย บังคับยาก บังคับม้าเป็นดีกว่า ทุกคน ไปละ บาย